สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อการสิริค่ะ วันนี้ฉันจะแนะนำให้ทุกคนทางออกสำหรับการรักษาโรคข้อต่อด้วยวิธีแปะแผ่นแปะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าโรคข้อต่อเป็นโรคที่หลายคนพบบ่อย โรคนี้ทำให้ปวดคอ ปวดไหล่ แขนขาชา ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อมือ บางคนถึงกับปวดหัว ตาพร่ามัว กลางคืนนอนไม่หลับ มีผู้ป่วยหลายๆ ท่านปวดหลัง ปวดสะโพก ปวดลามไปที่น่องที่เท้า บางคนปวดเข่าลุกขึ้นนั่งลำบาก ไม่สามารถที่ทำงานหนักได้ โรคนี้ทำให้ผู้ป่วยปวดเมื่อยเป็นประจำทุกวัน ส่งผลต่อกิจวัตรประจำวัน นานไปจะสร้างภาวะแทรกซ้อนของกล้ามเนื้อลีบ กล้ามเนื้ออ่อนแรง และอัมพาตให้กับผู้ป่วย ปัจจุบันผู้ป่วยส่วนใหญ่รับประทานยาแก้ปวดและอาหารเสริมในการรักษา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเพียงชั่วคราวที่ไม่ใช่ระยะยาว กินยามากไปอาจจะส่งผลไม่ดีต่อกระเพาะและน้ำหนักเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยจำนวนมากจึงกังวล ดังนั้นวันนี้จึงขอแนะนำวิธีแก้ปัญหาโรคข้อต่อเสื่อมด้วยแผ่นแปะ Daxuka แผ่นแปะนี้พิเศษและแตกต่างเพราะ ประการแรกคือ ปวดตรงไหนแปะตรงนั้น เพราะฉะนั้นผลลัพธ์จะลดอาการปวดทันที ประการที่สองคือ เวลาแปะเข้าไปจะช่วยให้หลอดเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อกระดูกร่างกายจะคงที่เป็นเวลานาน และโอกาสที่กลับมาเป็นอีกน้อยมาก ประการที่สามคือผลิตภัณฑ์เป็นแผ่นแปะไม่ใช่ยากิน เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน ไม่ทำให้ปวดกระเพาะ ไม่ทำให้น้ำหนักขึ้น ไม่มีผลข้างเคียง ประการที่สี่คือผลิตภัณฑ์ใช้งานง่าย เพียงแค่แปะโดยตรงในพื้นที่ที่เจ็บ เมื่อทุกคนใช้งาน ตั้งแต่ สามถึงห้า วันแรก คอ บ่าและหลัง ขาบรรเทาลงเยอะ ทุกคนแปะในเวลากลางคืน กลางวันทำงานได้ปกติ เรารู้สึกดีใจ พอได้แนะนำวิธีการแผ่นแปะ Daxuka ให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนหายหายเร็วๆ ถ้าคุณปวดหลัง ปวดคอ ปวดหัวเข่า ปวดขา หรือปวดเมื่อยข้อต่อแขน หรือมีคนใกล้ชิดที่ปวดหลัง ปวดขา ปวดแขน โปรดแชร์วิดีโอนี้ให้เขา ลงทะเบียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ได้ในวิดีโอนี้ หรือคลิกดูเพิ่มเติมทางด้านขวาใต้วิดีโอเพื่อดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น และสั่งซื้อสินค้า โทรสายด่วน ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หก สาม หก แปด หก แปด เพื่อสั่งซื้อสินค้า สินค้าส่งฟรี รับสินค้าชำระเงินเก็บเงินปลายทาง ขอให้ทุกท่านหายปวดโรคข้อต่อในเร็ววันนะคะ